รีวิวอัปเดตครบรอบ11 ปีของ Cookie Run เกาหลี kakao มีอะไรบ้างไปดูกันแบบสั้นๆนะครับผม หากคุณเข้าเกมมาคุณได้รับของขวัญ3ชิ้นนี้ก็คือ 1,100 คริสตัลแล้วก็สมบัติใหม่แล้วก็เหรียญอีก 101,000 แล้วก็คุกกี้ตัวใหม่เจ้าตูบเค้กแล้วก็สเลมใหม่ก็เจ้าตูบเค้กจากคิงดอมนะครับผม แล้วก็ประกาศอะไรมากมายเต็มไปหมด เพียบเลย และวิธีการได้ซับสัตว์เลี้ยงใหม่ก็คือเชิญเพื่อนให้ครบ20 คนและประเด็นคือ ผมไม่สามารถเชิญใครได้แย่จังเลย ส่วนวิธีได้คุกกี้ใหม่ก็คือให้เก็บอันเนี้ยให้ครบ400 ชิ้นเพื่อจะได้ตัวนี้มาครอบครองโอ้เลยโคตรยากนะครับที่เก็บด้วยเราและกิจกรรมใหม่ตามล่าตัวอักษรที่ลอยไปในแมปนะครับผม เมื่อเก็บครบเราก็ได้รางวัลมานะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่ก็ของขวัญเกียร์ลอกมาอีกแล้วนะไหนเปิดสิได้อะไร หุยเอ้าสมบัติใหม่สวย แล้วก็เป็นตาคิวของตุ๊กกี้ที่ปรับสมดุลแล้วก็บัฟนะเนื้อนะครับผมไปมีตัวแล้วไปดูกันเลย ส่วนไปได้การปรับสมดุลลดความเร็วอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เพิ่มคะแนนดอกไม้ด้วยเยอะขึ้นนะครับผม ตัวที่2คุกกี้รสมะนาวเพิ่มคะแนนทำลาย แค่นี้ สรุปว่าแค่นี้เองเหรอวะโอ้น้อยจัง ตัวที่3คุกกี้รสสายไหมเพิ่มคะแนนเยลลี่สายไหมนะครับแค่นี้แหละ คุกกี้ตัวที่4คุกกี้รสซากุระเพิ่มคะแนนเยลลี่ดอกซากุระนะครับผมแค่นี้แหละอีกแล้วเหรอเนี่ย